สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมยุรี ชาแนล ค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำสับปะรดดื่มกันดีกว่านะคะ มาได้เลยค่ะ กำลังเดือดพล่านและให้เคี่ยวสักหน่อยน้ำมันสับปะรดจะได้ออก อากาศร้อนๆใส่น้ำแข็งหน่อยอร่อยมากเลยนะคะ น้ำสับปะรด มาเลยค่ะ เดี๋ยวได้ละ กำลังเดือดออกน้ำเออออกน้ำเลย นี่เดือดพล่านเลย เริ่มน้ำออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ เราจะไม่เอาน้ำตาลใส่นะคะ เอาความหวานของน้ำสับปะรดเลยค่ะ ที่มันออกมา ไม่ต้องให้มันหวานเกินไป เดี๋ยวได้ละ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มยุรี ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ร้อยล้านโดสความจริงแล้วร้อยล้านเข็มเพราะว่าเข็มแรกไปห้าสิบล้านเข็มผมฉีดสองเข็มมีสี่สิบสี่ล้าน แล้วก็รับเอาเข็มสามเข็มสี่บวกเข้าไปแล้วในร้อยก็หนึ่งล้านในร้อย หนึ่งแสนถ้ากับร้อยก็หนึ่งแสนล้านถ้าร้อยร้อยล้านก็อีกหนึ่งแสน เข็ม เราที่ เราเห็นมีเสียงบอกว่า เรื่องไปกับ ค่าที่บอกว่าร้อยบาทค่ากองเดียว